โอเค คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ น้องๆที่ถามกันว่า ล้อเดิมของเวฟ เป็นล้อมียางในนะครับทำให้เป็นล้อที่ไม่มียางในใส่ยางจุ๊บเลสได้หรือไม่ คำตอบคือทำได้นะครับ แต่ต้องเป็นรถที่เป็นล้อแม็กเท่านั้นนะครับ ก็นี่ของผมทำมาแล้วใส่มา จะสามปีแล้ว อันนี้เป็นล้อจุ๊บเลสนะครับ ข้างในไม่มียางในนะ ส่วนล้อหลัง ล้อหลังก็เป็นจุ๊บเลสเหมือนกัน อันนี้เป็น ลายสิบล้อนะ ขนาด สองเจ็ดห้านะครับ หรือเก้าสิบแปดสิบ ขอบสิบเจ็ดนะครับ นี่ อันนี้เป็นลายสิบล้อ อันนี้ก็ไม่มียางในเหมือนกัน สองเจ็ดห้าทับสิบเจ็ด อันนี้ลายสิบล้อ ที่ผมใส่ลายนี้เพราะว่าวิ่งงานนะครับ ลายนี้อึดมากนะครับ แต่เข้าโค้งก็ระวังหน่อย แต่ว่าอึดจริงๆนะครับลายนี้ ใส่มาสองปีไม่มีสึกนะครับ รับน้ำหนักได้เยอะด้วย โอเค อันดับแรกเราก็ต้องไปซื้อ นี่นะครับ เป็น จุ๊บ อันนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ขายอยู่ก็ สิบตัวหกสิบแปดบาท รวมค่าส่งก็ประมาณร้อยนิดๆนะครับ ก็ตีละหัวละสิบบาท นี่ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ มองเห็นไหม ไม่ซูมอีก เห็นนะ มันก็คล้ายๆกับอ่า จุบลมของรถยนต์นั่นนะครับ นี่ แต่ว่ามันที่แตกต่างก็คือตรงนี้ สามารถไขได้นะครับ แกะมาดูดิ นะครับ ก็จะเป็น นมหนูข้างในธรรมดา อันนี้เป็นที่เติมลมฝั่งนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็ ซูมสิครับ อ่า นี่ก็แกะออกมาได้ ปุ๊บ อืม อันนี้คือเราใส่กับแม็กข้างในนะครับ แล้วก็ขันข้างในอย่างนี้ อืม สรุปง่ายๆนั่นเอง การจะทำล้อเดิมให้เป็นล้อจุบเลสก็ต้องใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นจุกลม ไปหาซื้อกันดูนะครับ ก็คือสามารถทำได้นะครับ ล้อเดิมติดรถที่เป็นยางใน เราสามารถทำ เป็น ล้อจุบเลสได้นะครับ นี่ของผมก็ใส่อยู่ สำคัญมันอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ก็คือจุกลมที่สามารถประกอบแม็กได้อย่างนี้นะ เริ่มต้นผมก็ ถอดล้อออกมานะครับ นี่ถอดล้อที่เป็นยางในออกไป ถอดไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว จุ๊บตัวนี้มันจะค่อนข้างกว้างกว่านิดนึงนะ เราก็ใช้ดอกสว่านเจาะ เจาะไปในร่องตัวนี้นะครับ เจาะเพื่อจะแหย่ตัวนี้เข้าไปได้ พอเจาะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใส่อย่างนี้ปั๊บ นี่นะ แล้วเราก็รัดจากข้างใน ปุ๊บ นี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วปั๊บ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ เราก็แต้มกาวข้างในนิดนึง แล้วก็ใส่เป็นล้อจุบเลสได้เลย นี่ของเดิมผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นฝาครอบหลอกเฉยๆ อืม ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ สำคัญต้องเป็นล้อแม็กนะครับ อย่างที่บอก ถ้าเป็นล้อซี่ลวดทำไม่ได้นะ โอเค พอเราใส่ไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยางธรรมดานี่แหละครับ นี่ของผมก็เป็นยางธรรมดาไม่ได้เป็นยางสำหรับล้อจุบเลสแต่อย่างใดนะครับ ยางธรรมดาก็ใส่ได้ อย่างนี้ก็เตรียมตัวจะใส่ล้อหลังนะครับ แต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับ เราต้องใส่ตามร่องของขอบมันนะครับ สมมติว่าขอบนี้ยางเดิมมันเป็นเจ็ดสิบเก้าสิบหรือว่า สองจุดห้าศูนย์ เราก็ต้องใส่ยางเดิม สองจุดห้าศูนย์ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปใส่เล็กกว่า มันจะไม่ขึ้นขอบนะ ยางมันจะไม่ขึ้นขอบ เวลาเติมลมจะเติมยาก แต่ถ้าสมมุติเราใส่ oversize สมมุติว่าของเดิมมันเป็น สองห้าศูนย์ แปดสิบ เก้าสิบ เราใส่เป็น เก้าสิบ แปดสิบ ใส่เป็น สองเจ็ดห้า จะใส่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าเวลาใส่ลงปั๊บมันจะปีนขอบแป๊บเดียว โอเค นี่เป็นยางธรรมดานะครับ ของผมไม่ได้เป็นยางจุ๊บเลสแต่อย่างใดนะ เส้นหนึ่งก็สองร้อยกว่าบาท ข้อดีของการทำเป็นยางจุ๊บเลสอย่างนี้ข้อดียังไง ข้อดีก็คือว่าเวลาโดนอะไรตำนะครับ มันจะไม่รั่วทีเดียว มันจะค่อยๆรั่ว ค่อยๆรั่วนะครับ นี่ค่อยๆรั่ว ค่อยๆซึม แต่ถ้าเราเป็นยางในเนี่ยโดนอะไรแทงนิดหนึ่งรั่วทันทีนะครับ เวลาปะก็ใช้ชุดปะธรรมดานะครับ เวลาปะเราก็ใช้ชุดนี้นะครับ นี่ก็เป็นชุดปะยางสำหรับล้อจุบเลสนะครับ อันนี้ก็ใส่ติดรถเอาไว้ได้เลยนะครับไอชุดนี้ก็ยี่สิบบาท นี่มีตัวนอนให้ด้วย มีที่แทงให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ลองไปทำดูนะครับ มันไม่ยากนะครับ จุดสำคัญมันอยู่ที่จุ๊บตัวนี้เองนะครับ ถ้าใส่จุ๊บตัวนี้เข้าไปในล้อแม็กได้ ยางข้างนอกก็ใส่จุ๊บเลสได้เลย โดยไม่ต้องใส่ยางในนะครับ แต่ถ้ามีตังหน่อยนะครับ แนะนำให้ลงของดีๆไปเลยนะ เช่นมิชลินอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเราไปใส่ยางสำหรับล้อจุ๊บเลสโดยตรงขอบมันจะแข็งกว่านะครับ แก้มตรงนี้มันจะรับกับกระทะแม็กดีกว่านะ แต่นี่ผมใส่เป็นล้อธรรมดาก็ใส่ได้นะครับ แต่อย่าให้ผิดไซส์แค่นั้นเอง สรุปก็คือ ล้อแม็กธรรมดาที่มียางในสามารถทำเป็นล้อจุ๊บเลส โดยไม่มียางในได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ เป็นแนวทางนะ สำหรับผู้ที่อยากลองเปลี่ยน